ยำมะม่วงกุ้งสดเผ็ดน้อย
โอเค อีกสามคิว
กุ้งสด
อือหือ
เผ็ดน้อยกุ้งสดบวกสุก
คร
เผ็ดน้อย
ับ ครับ
ใส่ปลาร้าได้ครับ ได้ครับ
อะไรนะคะ
สั่งตามกี่คิวอ่ะ
ครับ
แต่กุ้งสดหมดนะ
ครับผม อ่ายำยำอีกสองคิวครับ
สมมติว่าทางตำไทยไม่หวานอ่ะ
ส้มตำอีกหนึ่งคิว
หนูว่าหนูจะเอาแซลมอนหรือจะเอาปู
สามสี่สี่สามเก้าคิวพี่เกด
ตำไทยไม่หวาน
เหมือนเดิม
ของพี่พี่สุดเหรอ
อ่า
ของเมียไอ้ตัก พริกสองเม็ด
ก็ใส่ใส่หมดปูแซลมอนกุ้งหอยเท่าไหร่
อ่ะบอกมันบอกมันถึง
แซลมอนกุ้งกุ้งสุกเลยแต่กุ้งสุก
กุ้งหมดไหม
อ๋อเหลือแต่กุ้งสุก
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรงั้นก็ตัดกุ้งออก
โอเคแซลมอนหอยแครง แล้วก็อะไรนะครับ
ปู
ปูแซลมอนหอยแครงปูม้าจ้า
เหมือนเดิม
แซลมอนหอยแครงปูม้าก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
อ่าเหมือนเดิม
โรยครีมด้วย
คุณเมีย
ครับ
ตำไทยไม่หวานพริกสองเม็ด
เอา
ปูไม่ปูเนาะ
ยำไทย
รู้สึกว่าไม่ปูนะ
ไม่หวาน
ไม่รู้ ผมเมียไปจักเอาเคยกินใช่ไหม
สองเม็ดใช่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ปูไม่ใส่ปู
เคยแต่ว่า ไม่ใส่ปู
แล้วก็ไม่ใส่อะไรไม่ใส่ถั่ว
เออตามไปเถอะเขาไม่ได้บอก
ตำให้พี่ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ขอให้ใส่ใจก็พอ
ไม่มีอ่ะ
นะ
ไม่มีไม่ใส่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเชียร์มึงนะเว้ย
เชียร์อะไรอ่ะ
ทีนี้เตะกับเพนบอลด้วยไปเชียร์ด้วย
เขาเชียร์แมนซิตี้ค่ะ
ครับผม
กุ้งสดครับ ยังไม่ถึงนะ
ลงแล้วครับผม
ลงครับ
ผมก็ค้างคือปูม้าไม่ใส่ปลาร้าเด็ดก้าง เผ็ดปานกลาง
ต่อไปสามห้าป่าเหรอ
ป้ายไม่ต้องป้ายไม่ต้องติดป้าย
ป้ายอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้แซลมอน
เป็นเพราะ
ไม่ว่าง
กุ้งสดสามสี่แม่นบ่นี่ นี่ครับ ใส่อะไรไปแล้ว กำลังจะใส่มะนาว
โอ้ยยา
โอ้ยใจเย็นพ่อก็ใจเย็น
ตำป่าเผ็ดปานกลางหกสิบห้าบาทครับอ่าคิวต่อไปใช่ไหมครับ อันนี้กุ้งสดครับ
ป่าสามห้านะจ๊ะ
ครับผม
ครับผม
ห้าหกห้าครับผม
สามห้าหกห้า เข้าไป เข้าไป แป๊บนึงนะคะ ใจเย็นค่ะ
อะไรนะ
ปล่อยให้ความใจร้อนเป็นของแม่ค้า
อะไรนะ
เอาอย่างพอ
เงินในอวกาศ
เงินในอวกาศ นี่จะหายากอยู่นะ
ก็ต้องอดทนนะ
อดทนอย่ามาเบียดเบียนกูเด้อ
อดทนเมียบ่น
ไม่ใช่ รู้
เหมือนที่ขายก็บ่นไม่เชื่อเหมือนกัน
ประสบผลสำเร็จ อันนั้นเขาแยกแยะ
ปูม้าไม่ใส่ปลาร้าเผ็ดปานกลาง มันปังขึ้นมาสักสองช่องจะทำไงล่ะ
อืมบ่มีทางหรอกมึงอะ มึงบ่มีคอนเทนต์ ก่อนไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นแบบว่าเหมือนสาวชมเหมือนอะไรแบบนี้
ครับผม
มันต้องให้มีเรื่องราวไปซื้อของทำของนี่เรามาขายของบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมันกระเด็นไปขากูเต็มไปหมดเลยนี่ กูคันมาละมั้ง
ก็มานี่มาสั่งมาเอาสั่งมานี่ เอ้ยใครก็อยากสั่งไปตั้งไหน
มึงไง กูไม่เห็นจะต้องเลยกูโยนอย่างเดียว เงยหน้าก่อนมึนหัว กระเด็นอยู่ดีเพราะมึงอยู่สูงแต่พระสุธาหน่ะมึงไม่ได้ก้มลงเลย
อ้าวอ้าวคุณแยกถังแล้วแหละ
ไม่ไม่ต้องแยกถังค่ะ หาไอ้เมี่ยนไม้มากั้นค่ะ
โอ
แยก้ถังโน้นมึงก็กระเด็นเหมือนเดิม
แยกร้านแยกร้านดีกว่า
แยกร้านดีกว่า เอาแล้วแต่ประเด็นใส่ก็ผม ชวนกูคุย
เนาะ
ไม่อร่อยมึงรับผิดชอบ
มาครับมาครับตำป่าครับผมได้แล้วครับตำป่าครับ
ปูปลาร้า